อืมหายละ
First blood.
อืม นานแล้วมึงทำท่อเลย
Triple kill.
อืมเอาปืนเหมือนเดิมเอาซื้อให้บอกก่อน มี แปดละเอ้ยมีเก้าร้อย ก็มีแปดร้อยแปดร้อย ก็มี เจ็ดร้อยก็มี หกร้อย
First blood.
ให้สงกรานต์นี้มีแต่รอยยิ้มกับโอริโอ เมื่อคุณตาเล่นมุกลองยิ้มสู้
แบบนี้เลยที่เขาส่งรูปมาให้ผมนะครับ อันนี้ก็ประมาณเจ็ดหมื่นห้าพันบาท
Double kill.
คำเตือนเด็กที่ต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรถามพ่อถามแม่ถามปู่ถามย่าถามตาถามยายก่อนที่จะดูคลิปนี้เพราะเป็นคลิปเต็มระบบที่สุดของที่สุดแล้วอย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครถ้าจะตายก็ตายในที่ปิดเด็กที่กินน้ำกระท่อมหรือว่าต้มน้ำกระท่อมดูคลิปนี้ผมแบบหยัดๆจบนะไอ้พวกขุนหมาสันดานหมาทั้งหลายสวัสดีครับ สวัสดีครับผมเบิร์ดวนวาครับวันนี้ไม่ว่างพรุ่งนี้ไม่ว่าง มะรืน
วันนี้ไม่ว่างพรุ่งนี้ไม่ว่างวันนี้ว่างพรุ่งนี้ว่าง
ผมจะไปแปดริ้วร้านเอกเนกนะครับเป็นร้านที่แบบขายเครื่องมือกับมือสองนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็
คุณแม่
กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับวันนี้ผมให้ร้านเอกเนกหรือว่าเฮียเอกเนกหรือว่าเอกเนกนะครับ
อาบน้ำที่เดียวว่าดีอ่ะ
รู้
หาเรือให้มือกล้องผมให้พอดีแกบอกว่าเบิร์ด
เอามาตามเลยเลย
นะครับน้องๆอยากจะรู้หน้าตาว่าเรือหกหมื่นบาท
ก็ตูกับป้มปาปาปุ๊บเปียง
ยังไงนะผมมาทำคอนเทนต์นะน้องๆอันนี้เป็นคลิปที่ผมซื้อเงินจริงนะครับนี่ผม จะเลี้ยวจัดให้อีกครับนี่ใส่เสื้อเยอะนะครับอย่าไปสนโลก
First blood.
เสน่ห์ครับเฮียที่นี่ใจดี
เฮ้ย
ก็ไม่ได้อะไรจากสปอนเซอร์นะผมมาซื้อเงินสดนะหรือว่าจะเอาชีวิตนะครับโอ้เรือนี่ก็ล้านกว่านะครับน้องๆเดี๋ยวจะไปดู
มันเป็น อีกแล้ว มาชู
เรือของผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
Double kill.
เออ สวย
โอ้ก็จะเป็นเรือลำนี้
ดีนะทัน เขาอยู่กับผมก็ใจเธอเปลี่ยนนะ เออ มาแล้วจ้า จะตัว อันนี้ใครเนาะอันนี้ใครเนาะใครเนาะชื่ออะไรเนาะ ชื่ออะไรเนาะชื่ออะไรเนาะกังจวงจวง ไม่หรอ ไม่หรอ โอ้ยเมื่อกี้นกทำ
Stay together.
ระวังคนนะ ตือตือตือ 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 ก็อยู่กับผมนะจ๊ะ ใจเขาเลย
First blood.
ไปอยู่กับผมไม่ได้เธอเปลี่ยน มาเพื่อ ไป มา ไป มา เฮ้ย มา ไม่เป็นไรซื้อใหม่ได้ ถ้าอยู่คงใจเธอเปลี่ยน ไม่เป็นไรชนะได้ เฮ้ย เขาเขาบอกเขาเขาจะเปลี่ยน
Double kill.
หนึ่งเดียวหนึ่งหนึ่ง ที่แข่ง ที่มันไม่ที่ที่เรา ที่มันได้เปรียบที่เราได้เปรียบกว่าที่มันไม่ได้เปรียบ ไม่ได้เปรียบ ก็อยู่กับเพื่อนกันไรจ้าเจียง งวง อะไรคือ อุ้ย ไอแบงค์ว่ะ ก็อยู่กับผมก็ใจทะเบียน แบงค์มัน